อะไร เราอยากได้ Baby Three หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากได้ ไอโฟน สิบหกจ้ามาดูกัน ของเยอะมาก ทำไมถึงของเยอะขนาดนี้ทุกคนอยากได้นะก็คือกระเป๋าตังค์อันนี้ ติดใจ กระเป๋าตังค์อีกแล้ว อันนี้อันนี้เป็นรูปน้องหมีนะคะ กระเป๋าตังค์สีชมพู ได้กระเป๋ามาสามอันแล้วนะคะ อ้าวที่อยากได้นั่นก็คือฉันชื่อว่าน้ำอุ่นถูกต้อง นี่รถสวีคันแรงรถสวีตักจีสร้อย นี่ค่ะเคสโทรศัพท์ เออใช้โทรศัพท์เค ใช่ไหมได้ไอโฟน อืมได้ไอโฟนอย่างนี้ ได้น้องหมีแคร์แบร์ แล้วก็นี้ด้วยที่ใส่ข้อมือแล้วก็ นี่การ์ดวัสการ์ดวัสอีนะคะ แล้วก็ ของพวกกระจุกกระจิก เนาะ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คของลูกค้าต่อกันเลย อย่างแรก อย่างแรกเราก็จะใส่พวกนี้ลงไปก่อน ใส่อันนี้พวกนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาแล้วก็พวกนี้นะเอาอันนี้มา แล้วก็จะมาวาง วาง อ่ะมีที่พื้นด้วยเก็บ เอามาใส่ จ้ะ อย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเราก็จะเอาของกระจุกกระจิกไปใส่เจ้าตัวนี้ไปใส่นะคะ น้องแคเบ นจิ๋วจิ๋ว นี่กาวาซาอิมาคิด นี่นะ ครับทุกคน ซันสุนี่ ที่เราที่เราทำอยู่นะคะการ์ด วาซาอิมาคลิป แล้วก็ กระเป๋าตังอันนี้ก่อนกระเป๋าตังอันนี้ สวยแล้วก็อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะเห็นแล้ว แล้วก็จะเอาอันนี้ อะไรดี อะไรดีนะเอาอันนี้ เอาอันนี้แล้วก็ แล้วเราก็จะใส่ของให้เต็มเลยนะ นี่ของพวกกระจุกกระจิก นี่ก็ใส่ไปได้นะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ นี่จ้ะ
นั่นแหละนี่นี่พ่อเริ่มเป็น นี่พ่อเริ่มเป็นแล้วพ่อไม่อยากเจอหน้าใครแล้ว
นี่ นี่ก็ต้องใส่ตรงนี้
ไม่อยากเป็นจะอื้อจะอื้อแล้วไงแหม
นี่
จ้าวงการนี่ผมก็ไม่ได้
นี่กระเป๋าตังค์อีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ยอีกอันนึงอุ้ยขอโทษ
สบายไงเพราะว่า
อ่าเอาอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่นะ แล้วเราก็จะเอา นี้เข้าไปแล้วก็เอา เอาของกระจุกกระจิกเข้าไป
มันก็รู้สึกอาจจะจำเจไงจำเจมากลูกมันโตแล้ว
อ๋อนี่นะคะ พอจะเราจะใส่ช่องตรงนี้นะ
ผมว่ามึงโตแล้ว
แล้วก็การ์ด การ์ดนะ
มึงจะมานั่ง
แล้วก็สติ๊กเกอร์แล้วก็มี ก็มีลูกปัดด้วย
สี่คนห้าคนห้องเรียน
ก็ปิดจุดแล้วก็เอาของไป ก็เอานี้ไปด้วย
พ่อพ่อคนเดียวไง ถูกใจไหมครับดู
โอเค
เดียว สัตว์คนเดียว
ได้ นี่จะใส่ลงไป
ตลกสมัยก่อนนี่นะตลกเนี่ย
ก็
มันมีคุณค่ามาก หมอนวดอะไรอย่างเงี้ย นักร้องอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ได้เลย
เสร็จไปแล้วนะคะ ทุกคนดูนะ นี่คือกล่องนะคะ แล้วเราก็จะมาพ่นเชื้อกัน เราสอยตัดพ่นเชื้อนะ แต่เราถ้าเราถ้าเราอยากให้มันพ่นเชื้อดีๆก็ต้องกดตรงนี้ สองสาม กดสามครั้งแล้วก็ถู ถูไปเรื่อยๆนะ
สมัยก่อน
ถูไปเรื่อย
คือว่าให้ให้แขกมาดู
ๆก็ถูไปเรื่อยๆเลย
แขกมาดูห้องนี้ก็คือห้องนี้ไม่มีใครอยู่คนเดียว
แล้วก็